สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องครูณัฏฐ์ Channel นะครับเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับด้วยไพ่24พร้อมเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตานะครับแบบง่ายๆนะครับทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของคนวันศุกร์แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 นะครับเมษายนนะครับ 2563 นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันสิครับว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเวลาตรงนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไป รับชมรับฟังนะครับคำพยากรณ์นะครับ ครูณัฏฐ์ก็ฝากให้กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับกดไลค์และกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับครูณัฏฐ์ด้วยนะครับที่จะทำคลิปดีๆออกมาให้กับทุกๆท่านนะครับได้รับชม กันนะครับ พร้อมไหมครับคนวันศุกร์ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ดูพร้อมๆกันเลยครับว่า คนวันศุกร์ช่วงนี้เป็นไงกันบ้างนะครับ สำหรับท่านนะครับที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลา แบบนี้นะครับคนวันศุกร์ก็ยังอยากออกจากบ้านอยู่ดีอาจจะเริ่มเบื่อแล้วก็ได้นะครับเริ่มเบื่อเริ่มอยากจะออกเริ่มอยากจะไปไหนมาไหนแล้วนะครับหรือช่วงนี้คนวันศุกร์อาจมีเหตุก็ได้ให้ต้องออกจากบ้านนะครับต้องเดินทางก็ต้องบอกว่าคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับยังมีเกณฑ์ต้องเดินทางอยู่นะครับมีเกณฑ์ต้องเดินทางต้องไปนู่นไปนี่นะครับอาจจะมีเกณฑ์เดินทาง ดูเรื่องสุขภาพด้วยเช่นกันหมายถึงว่า พาคนอื่นไปก็ได้ พาคนอื่นไปหาหมอพาคนอื่นไปโรงพยาบาลก็ได้นะครับเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าคนศุกร์มีเกณฑ์เดินทางแล้วกันนะครับในช่วงนี้นะครับส่วนคนโสดนะครับกับวันศุกร์ในช่วงนี้ตอบว่าอาจจะมีคนนะครับ มาปิ๊งมาชอบก็ได้หรือคนวันศุกร์ครับอาจจะไปปิ๊งนะครับไปแอบรักแอบชอบใครก็ได้ในช่วงนี้นะครับ แต่นะครับถ้าท่านที่โสดอยู่นะครับในวันศุกร์ ไม่ใช่วันศุกร์ถ้าไม่โสดอยู่นะ ที่เกิดในวันศุกร์โอ้ลิ้นพันกันเลยที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยแต่ว่ายังดีอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าในช่วงนี้นะครับยังต้อง เตือนว่าอาจจะมีเรื่องความตามใจกันกับคนรักที่มากเกินไปเฮไหนเฮกันกินไหนกินกันเอาไหนเอากันไม่ใช่เอาไหนเอากันสิ ทำอะไรทำด้วยกันแหมพูดผิดเลยอ่ะนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ายังเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีอยู่ในวันศุกร์แต่เรื่องที่ต้องระวังนะครับสำหรับคนวันศุกร์ตอนนี้น่าเป็นเรื่องของ ความเครียดละกันนะครับถึงแม้ภายนอกวันศุกร์จะดูแบบ ไม่เครียดเฮฮาส่วนแต่จริงข้างในเครียดมากเหมือนกันนะครับมีเรื่องต้องวิตกกังวลเพราะฉะนั้นสุขภาพของศุกร์ระวังเรื่องของการนอนดึก นะครับนอนดึกนอนไม่หลับแล้วก็เรื่องของสายตาเช่นกันในวันศุกร์นะครับส่วนเรื่องการเงินของคนวันศุกร์นะครับในช่วงนี้แต่ว่าอาจจะต้องมีการหมุนในระบบที่รีไฟแนนซ์ก็ได้ รีไฟแนนซ์หรือว่าทำเรื่องกับธนาคารผ่อนชำระอะไรก็แล้วแต่กู้ยืมก็ได้ครับกับคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับส่วนรายได้ถ้าทำมาค้าขายหรือว่าทำงานประจำอยู่แต่ว่ายังมีเข้ามาอยู่แต่ว่าอาจจะลดน้อยลงละอาจจะน้อยลงก็จะดีอย่างเดียวกับแค่งานคนที่ทำงานประจำเท่านี้แต่ว่าถ้าคนที่ ทำงานประจำเนี่ยอาจจะแค่รู้สึกว่าอึดอัดในช่วงนี้นะครับอาจจะอยากออกจากบ้านแล้วล่ะ เบื่อละกับการที่ต้องอยู่กับบ้านต้องทำงานอยู่กับโต๊ะนะอยากจะไปละอยากจะอะไรละแต่ว่าคนวันศุกร์นี้มีเกรดมากทีเดียวทั้งเรื่องของการอยากจะไปเที่ยวไปกิน ไปนู่นมานี่แสดงว่าคนวันศุกร์เนี้ยผมคิดว่า จบจากมาตรการอะไรของรัฐบาลเนี่ยผมว่าไปเที่ยวแน่นอนเลยเพราะว่าใจอยากจะไปเต็มที่แล้วนะครับอ่ะผมก็บอกครบแล้วนะครับการงานนะครับการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักแล้วนะอ่ะโอเคครับก็ขอบคุณครับที่รับชมมาจนจบคลิปนี้นะครับฝากอีกสักหนึ่งครั้งอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ